สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวมาดูกันในข้อที่ 21 นะครับ ข้อเมื่อกี้ผมโม้เยอะไปหน่อยนะสำหรับข้อที่ 20 ก็ขออภัยด้วย ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับโจทย์ข้อนี้เราจะได้ไม่ต้องอยู่กันนานมาก ผมขออนุญาตยกเอาผลนะครับ ยกเอาผลของ force vector ในข้อที่ 20 มาใช้ได้เลยได้นะครับ ขออภัยทีนะครับนะครับ จะได้ไม่อยู่ด้วยกันมากนะครับ ชี้เห็นวิธีการทำก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ วิธีการทำก็เหมือนเดิม ผมขออนุญาตยกมาใช้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า นะครับโม้นานไปนิดนึงเป็น 20 นาที ปกติจะทำให้เกิน 12 นาทีนะครับ ต่อ 1 ข้อสำหรับ Equilibrium of Particle วิเคราะห์ไปด้วยนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยไม่อยากให้เกินนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะนานไปสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวที่เป็นการคำนวณตัวเลขนั้นเราไม่ได้พูดถึงกันนะครับ ทุกท่านรวมทุกท่านดูและทุกท่านบางคนก็กดหยุด stop ไปด้วย ดูตัวเลขว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงนะครับ อาจจะใช้เวลานานขึ้นไปกว่าเดิมอีกของคลิปนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลามาก ดังนั้นผมขอยกเอาผลของข้อที่ 20 มาใช้เลยนะครับ เหตุผลของคนขี้เกียจนะครับ แล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่ไป แต่ผมขออนุญาตยกมาแค่ force vector ตัวนี้ละกันนะครับ เป็นของ AB force vector AB มีขนาดเท่ากับ AB นะ อย่าลืมนะว่าถ้าเราเขียนนะครับ เราเขียนขนาดของเวกไอแรงนะครับ ไอแรง F มีค่าเท่ากับขนาดของ F คูณอยู่กับ unit vector คุณหนู unit vector เกิดจาก vector position นะครับ position vector r นะครับ หารด้วยขนาดของเขา ไอ้ position vector r ก็จุดปลายลบจุดต้นนะครับ อันนี้เราพูดไว้เยอะและก็ละเอียดพอสมควรสำหรับข้อเมื่อกี้นะครับ เอาล่ะ เลยได้ออกมาครับ ไอตัว FAB เนี่ยผมขอยกไปเลยแล้วกันนะครับ ได้ออกมาเป็นนะครับ2ส่วน7นะครับ FABI ลบ3ส่วน7 FABJ นะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ทันตัวไหนนะครับ ไปดูข้อเมื่อกี้ก่อนนะครับนะ6ส่วน7 FABK นะครับ ใส่หมวกสักเล็กน้อยนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ F นะครับ FAC นะครับ ก็มีค่าเท่ากับลบ3ส่วน7 FAC นะครับ I ลบ3ลบ2ส่วน7ลบ2ส่วน7 FAC นะครับ J ลบ6ส่วน7 F นะครับ A นะครับ C K มีตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างกันก็คือว่า ก่อนหน้านี้นั้นให้ขนาดของไอตัว FAD มา แต่กรณีนี้นะครับให้เราหา FAD อย่าลืมนะครับว่าไอตัว FAD นี้นะครับก็จะมีค่าเพียงแค่5ส่วน13 FAD ที่อยู่ในแนวแกน J นะครับลบ1 2ส่วน13 FAD ที่อยู่ในแนวแกน K และก็อีกตัวหนึ่งก็คือ FAE มีค่าเท่ากันกับครับ FAE คูณอยู่กับตัวแกน K เห็นไหมฮะ นะครับ 4 ตัวแปรมีแค่ 3 สมการ แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อเราจัดเรียงสมการมีแค่ 3 สมการ 3 สมการนั้นมาได้อย่างไร Equilibrium of particle sigma f sub นะครับ sigma f มีค่าเท่ากันกับ 0 ลอยมาแล้ว เมื่อ sigma f มีค่าเท่ากันกับ 0 ก็ต้องพิจารณากันต่อละครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ มีตัวไหนบ้าง ผมก็เลยไปพิจารณากันต่อ ผมเลยรู้ว่าถ้าผมไปดูในแนวในตัวแกน i sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 นะครับมีค่าเท่ากันกับ 0 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับตัวไหนบ้างที่อยู่ในแนวแกน x มีที่อยู่ในตัวมี i ก็มี FAB กับ FAC และได้คำตอบออกมาครับว่าเป็น2ส่วน7นะครับ FAB ลบ3ส่วน7 FAC นั้นมีค่าเท่ากันกับ 0 เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีความรู้กันต่อครับว่า ขออนุญาตไปดูตัว i สักเล็กน้อยนะครับ ขออนุญาต i เสร็จแล้วไปขออนุญาตไปดูตัว j sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 มีตัวไหนบ้างที่มีตัว j อยู่ก็มี FAB FAC และก็ FAD เลยได้ออกมาครับว่าเป็นลบ3ส่วน7ครับ3ส่วน7 FAB ครับลบ2ส่วน7 F นะครับ FAC ฮะและก็บวก5ส่วน13 FAD มีค่าเท่ากันกับ 0 ทุกท่านครับอีกสมการหนึ่งครับอีกสมการหนึ่งเอาให้มันแล้วๆครับเอาให้มันแล้วๆไป เสร็จไปเป็นอย่างๆ ซิกมา f sub z มีค่าเท่ากันกับ0ซิกมา f sub z มีค่าเท่ากันกับ 0 มีแต่มี FAB FAC FAD และก็ FAE เขียนเรียงกันมาเป็นตับลบ6ส่วน7 FAB นะครับลบ6ส่วน7 FAC ลบ12ส่วน13 FAD นะครับแล้วก็บวก FAE มีค่าเท่ากันกับ0มี4ตัวแปรแต่มีแค่3สมการชิบหายแล้วล่ะครับทุกท่านครับ แต่อย่าลืมนะครับเราอธิบายมาก่อนหน้านี้ว่าไอ้ข้อนี้นั้นเขาบอกมาว่าไอ้ตัว AB และก็ตัว AC เนี่ยรับแรง cannot exceed เกิน 1,000 ปอนด์พอรับแรงไม่เกิน 1,000 ปอนด์ก็ต้องมาวัดดวงกันละครับว่าตัวไหนจะขาดทุกท่านครับก็มีอยู่แค่2ตัวให้แทนสมการลงไป ถ้าผมแทน AB มีค่าเท่ากับ 1,000 คำตอบนี้จะถูกต้องได้ AC ต้องน้อยกว่า 1,000 นะครับ ถ้าตอน AB มีค่าเท่ากับ 1,000 และ AC น้อยกว่า 1,000 แสดงว่า AC ไม่ขาด แต่แสดงว่าไอตอน AB นี่รับแรงไป 1,000 แต่ว่า AC นี้รับแรงมากกว่า 1,000 แสดงว่าระบบนี้พังทลายก่อนหน้าที่ AB จะรับได้ 1,000 แล้ว คือ AC ขาดก่อน แต่ข้อก่อนหน้านี้เราก็รู้อยู่แล้วว่า ไอ้ตัวที่เราวิเคราะห์และพิจารณาออกมานั้นตามสมการที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ สมการที่อยู่ด้านข้างนี้ <laughs> เล่นหน่อยเล่นนะ ไอ้ตัวที่รับแรงได้มากที่สุดนั้นก็คือ AB AB รับแรงมากสุดเนี่ยผมขอย้อนไปดูสักข้อหนึ่งเนี่ย เห็นไหมครับว่า เรามองแล้วก็พิจารณาไปแล้วว่า AB รับแรงตอนที่เขารับแรงได้ 808 ปอนด์ไอ้ตัว AC รับได้แค่ 538 ปอนด์ ดังนั้นเราเลยไปพิจารณา assume ไปเลยครับว่า assume ไปเลยว่า ไอ้ตัวที่ขาดก่อนแน่ๆคือตัว AB ฮะ ดังนั้นครับ ไอ้ตัว AB มีค่าเท่ากับ 1,000 แน่นอน ประเด็นที่สำคัญคือก่อนที่ระบบนี้จะพังทลายนะครับ เสาไฟฟ้าหัวใจจะแตกสลาย FAB รับแรงได้ 1,000 ปอนด์ ตอนที่ FAB รับแรงได้ 1,000 ปอนด์นั้นนะครับ FAC FAE มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เลยได้คำนวณออกมาครับว่า ทุกท่านครับ ถ้าเขารับแรงได้ 1,000 ปอนด์นะครับ รับแรงได้ 1,000 ปอนด์ ไอตัว FAC นั้น FAC FAC มีค่าเท่ากันกับ FAC มีค่าเท่ากับ 666.67 ปอนด์ครับ เห็นไหมว่าน้อยกว่า 1,000 ดังนั้นตัวที่เรา assume ว่า FAB ขาดก่อนถูกต้องแล้ว เมื่อ FAB มีค่าเท่ากับ 1,000 ตัวที่เราได้กันต่อมาก็คือว่า แรงที่อยู่ในแนวเสานี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นั่นก็คือ ขออภัยฮะ FAE มีค่าเท่ากันกับครับ 2914 ปอนด์ครับ และก็ตัว FAD นั้นมีค่าเท่ากับ 1610 ปอนด์ สละสลวยสวยงามครับ ถ้าใช้ในการทดสอบนะครับวัด concept เป็นโจทย์ midterm ก็ดีนะครับ หรือเป็น quiz ก็ดี เป็นการเหมาะสมเหลือเกินครับ เวลาออก Equilibrium of Particle ก็เอามาออก 2 ข้อนี้มารวมกัน เพราะนอกจากเราจะหาได้ว่า ถ้าเกิดเชือกเส้นหนึ่งมีค่าเท่ากับเท่านี้ เราสามารถคำนวณหาแรงที่เกิดในเคเบิลเส้นอื่นได้ นั่นก็เป็นข้อที่ 20 และเราสามารถรู้ได้หรือไม่ว่า ก่อนที่ระบบนี้จะพังด้วยเงื่อนไขความจำกัดของวัสดุนั้นนะครับ มีค่าเท่ากับตามที่โจทย์กำหนดมา หรือตามการทดลองของวัสดุของเราก่อน หลังจากนี้เราเขียนเป็นตารางเลยนะ คุณสมบัติของวัสดุ ก่อนที่ระบบจะพังนั้น คุณรู้หรือเปล่าว่า แล้ว ไอ้ component อื่นๆ เชือกเส้นอื่นๆนะครับเสารับมีขนาดแรงที่กระทำกับเขามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับนี่ก็เป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างสวยงาม ถ้ามีข้อแบบข้อ 20 ก็ควรจะมีแบบข้อ 21 ด้วย ที่พูดไปทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับ ตามมาดูให้มันครบนะครับให้มันจบซีรีส์เนาะ มีคนมาดูก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปและเจอกันข้อที่ 22 กับ 23 นะครับ2ข้อสุดท้ายสำหรับซีรีส์นี้ก็จะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เหมือนเดิมแหละครับแต่ก็เป็นข้อที่ อยู่ในนะครับอยู่ในอย่างนี้ นะครับผมเดาเลยนะ ถ้าจะมี midterm นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ไม่ออกเป็นเสาอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นแขวนอย่างนี้นะมีเท่านี้ครับผมมีเท่านี้จริงๆนะครับดังนั้นเป็นข้อที่ควรดูนะครับเลยเป็นจุด4ข้อสุดท้ายเลยเป็น4ข้อสุดท้ายที่ผมยกมานะครับยกมาอัดไว้ นะครับในช่องก่อนนะครับก่อนข้อที่เป็นข้อกลางๆด้วยซ้ำนะครับข้อกลางๆผมเอาไว้โชว์เทคนิคก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอัดขึ้นให้เอาข้อพวกนี้ที่ก่อนที่สำคัญเกรงไว้นะครับเกรงไว้เดี๋ยวไปดูกันข้อ22 23กันดีกว่าครับสวัสดีครับ